สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา เช่นเคยนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีของนักตบลูกยางสาวไทยนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 ที่กรุงอังการาประเทศตุรกี กับการแข่งขันในนัดที่ 4 ของทีมชาติไทย ทีมอันดับ 16 ของโลก ที่สามารถล้มยักษ์อย่างจีนได้อย่างสุดมันเป็นเกมระดับ 10 ดาวได้เลย ซึ่งเกมในนัดที่แล้วนะครับสาวไทยก็พลาดท่าพ่ายกับเบลเยียมไป 2-3 เซตไปอย่างน่าเสียดาย แต่มาในนัดนี้นะครับนักตบลูกยางสาวไทย ก็ไม่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลไทยผิดหวัง แม้ว่าก่อนเกม พวกเธอจะมีอาการล้าจากการเล่น 5 เซตถึง 2 เกมติดของสาวไทยเรา แต่สาวไทยของเราก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมร้อนแรง สามารถล้มยักษ์แห่งเอเชียอย่างจีนแผ่นดินใหญ่ โดยการเฉือนเอาชนะแบบสุดมัน 3-2 เซต 25-23 13-25 14-25 25-23 และเซตสุดท้าย 15-11 เก็บชัยชนะในศึกเนชั่นลีก 2022 ได้เป็นนัดที่ 3 โดยแข่ง 4 นัดแพ้ 1 ชนะ 3 ซึ่งนัดต่อไปนะครับสาวไทยจะเล่นอีกทีในวันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2565 เวลา 14 นาฬิกา แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกรวมถึงเพื่อนบ้านอาเซียนเรา เขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของนักตบลูกยางสาวไทย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ฉันได้ดูทั้งเกม พิมพิชยาเปิดเกมได้ดีมาก แนวรับของชัชชุออนและอัชราพรก็ทำได้ดี กับความพยายามเต็มที่ของพวกเธอ พวกเธอคือความภูมิใจของอาเซียนของเรา ยินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เมื่อก่อนเราคิดว่ายุคของประเทศไทยจะเริ่มเสื่อมลงหลังจากการเกษียณอายุของเหล่ารุ่นพี่ แต่นี่มันไม่ใช่เลย ดูพวกเธอสิ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันกำลังเฝ้าติดตาม การเจริญเติบโตการเล่นของพิมพิชยา คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันชอบวิธีที่พวกเขาเล่น พวกเขาเล่นอย่างมีความสุข ไม่ว่าพวกเขาจะมีคะแนนตามหลังหรือไม่ก็ตาม ฉันคิดว่าพวกเขานำหน้าทีมในอาเซียนไปหลายปี คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเคยคิดว่าเราจะสามารถเอาชนะประเทศไทยในซีเกมได้ ถัดมานะครับ คนนี้เขาให้ความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อสำหรับการเริ่มต้นของ VNL สำหรับชาวไทยที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และยิ่งได้รับชัยชนะจากทีมจีน ไม่น่าเชื่อเลย พวกเขาสมควรได้รับมัน ขอแสดงความยินดีกับชาวไทยจากแฟนวอลเลย์บอลบราซิล คอมเมนต์ถัดมานะครับ พิมพิชยา เธอช่างร้อนแรง เธอเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของประเทศไทยอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมสาวไทยเสียเปรียบอย่างมากในเรื่องรูปร่าง เทียบกับจีนแล้วที่ตัวสูงใหญ่มาก ชุดแรกไทยสู้ได้ดี มาชุดที่ 2 และชุดที่ 3 ฟอร์มการเล่นของพวกเธอมันดูแปลกๆ แต่กลับมาสู้จนถึงเซตที่ 5 กองเชียร์ตุรกีมีความสุขกับทีมสาวไทย เก่งมากทีมสาวไทย เป็นกำลังใจให้เสมอ และสนับสนุนจากอุซเบกิสถาน คอมเมนต์ถัดมานะครับ โอ้ my god ประเทศไทย คุณยอดเยี่ยมมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณจะเอาชนะจีนได้ เป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ยิ่งไปกว่านั้น พวกคุณทุกคนสนุกและมีความสุขกับเกมนี้ เพียงแค่ทำให้เรายิ้มและมีความสุขกับคุณ สู้ต่อไป เรารักคุณ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาเข้ามาให้ความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า คำทักทายจากอังการาสปอร์ติ้งฮอลล์ยินดีด้วย Thailand ชัยชนะอันยอดเยี่ยมอีกครั้งในอังการา ช่างเข้ากันเสียนี่กระไร ช่างเป็นความท้าทายที่ยากเย็นแสนเข็ญ ขอบคุณสำหรับการเล่น และการต้านทานที่ไม่ธรรมดาของเหล่าดาราวอลเลย์บอลผู้น่ารัก คอมเมนต์ถัดมานะครับ โอ้พระเจ้า ประเทศไทยสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้ว ยินดีด้วย รักมากมายจากเกาหลี สรางเฮโย เธอก็ได้ให้สัมภาษณ์เซอร์ไพรส์มาก สู้ต่อไป เกมต่อไปรอไม่ได้แล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประเทศไทยแสดงให้เราเห็นตัวอย่างการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม คุณยอดเยี่ยมมากสาวๆ คุณทำให้เราหัวเราะโดยการชนะจีน แต่การต่อสู้เพิ่งเริ่มต้น อย่ายอมแพ้ เรารักประเทศไทย ถัดมานะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย ช่างเป็นชัยชนะเหนือยักษ์ใหญ่แห่งเอเชีย นักตบสาวไทยที่น่าตื่นตาตื่นใจ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน เหลือเชื่อ ยินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีด้วย Thailand สนับสนุนคุณเต็มที่จากแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันติดโควิดและเป็นผู้ป่วยจิตเวช และวันนี้ฉันขอหลับสบายสักวัน และฉันก็ได้รวบรวมพลังที่ฉันมีเชียร์ทีมชาติไทย มันสุดยอดมาก สำหรับฉันแล้วดูเหมือนว่าความเจ็บปวดของฉันจะหายไปทันที ชัยโยประเทศไทย ขอบคุณพวกคุณที่ทำให้ฉันมีความสุขมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ พิมพิชยา เธอตบได้อย่างมากมาย แต่เชื่อว่าการเข้ามาของอัชราพร ก็มีส่วนทำให้พวกเขาชนะ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ฉันภูมิใจในตัวคุณ คุณเจ๋งมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาเข้ามากล่าวว่า ขอบคุณมากที่เชียร์และสนับสนุนพวกเราชาวตุรกี จากก้นบึ้งของหัวใจทีมวอลเลย์บอลไทยและคนไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ หัวใจช่างยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่สร้างความสุขให้กับหลายๆคน และแฟนๆทั่วโลกที่ติดตามพวกเขา ขอให้โชคดีในครั้งต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอบคุณสำหรับการเล่นที่น่าทึ่ง และสตาฟโค้ชที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ พวกคุณทุกคนทำให้ประเทศเราภูมิใจมาก คุณทำได้วันนี้รักคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เล่นอย่างมีความสุข การเล่นที่ดีที่สุดของสาวไทย ฉันดูเกมนี้ด้วยรอยยิ้มของพวกเขา และเมื่อถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขามากล่าวปิดท้ายว่า Go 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 ประเทศไทย พรพันธ์ พิมพิชยา อัชราพร จากอินโดนีเซีย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก ที่มีต่อผลการแข่งขันของสาวไทยในวันนี้ เช่นเคยนะครับ ก่อนจบคลิป แอดก็ฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า และเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่าในนัดต่อไปที่เราจะโคจรมาพบกับแคนาดา ทีมสาวไทยจะสามารถเอาชนะได้ไหมครับ ตามความคิดเห็นของเพื่อนๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาดเกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และก็หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ